สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิมาเล่าเรื่องขี้ดินขี้ดอนสู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้ได้มีโอกาสไปที่สปกมาเนาะพี่น้อง ไปสปกไปเฮ็ดหยังวะติ ไปในเรื่องขี้ดินขี้ดอนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ยายเพิ่นนี่เสียชีวิตไปแล้วหลายปี หลังจากนั้นลูกหลานก็เลยได้เว้ากันว่าสิไปแบ่งที่แบ่งทางกันให้เรียบร้อยเนาะ สมัยแต่ตอนยายเสียชีวิตนี่น้าเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปไต้หวัน เลยบ่สามารถทำการ อ่า แบ่งขี้ดินขี้ดอนกันได้ บัดเดี๋ยวนี้น้าเพิ่นกลับมาจากไต้หวันแล้ว ก็เลยมีโอกาสไปแบ่งแยกขี้ดินขี้ดอนกันเนาะพี่น้อง เรื่องไปแบ่งขี้ดินขี้ดอนกันนี่ก็ไปแบ่งมาตั้งแต่สามปีที่แล้วเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเพิ่งไปแบ่ง แบ่งมาแล้วสามปี แต่เอกสารบ่ทันได้มีการตอบรับหรือตอบกลับคืนมาแต่อย่างใด ทางเราก็เลยได้ไปติดต่อ อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เขาได้ออก อ่า ออกมาประกาศเกี่ยวกับการไปเฮ็ดโฉนดของสปกเนาะพี่น้อง หลายครัวเรือนก็ได้ไปติดต่อไปสอบถามหรือไปยื่นดำเนินเรื่องหรือว่าอิหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้รถที่จอดอยู่หน้าสปกนี่ยาวยิ่งกว่างูเหลือมอีกพี่น้องเอ้ย ยาวคักยาวแน่ ย่างจนปวดขา บัดนี้หลังจากได้คิวเข้าไปติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่เพิ่นแล้ว เอกสารของเรานี่ถูกดองไว้เป็นเวลาสามปี ซึ่งก็เข้าใจอยู่ว่าทางหน่วยงานของสปกเนี่ย เพิ่นมีเวียกมีงานหลายพี่น้อง เพิ่นมีเวียกมีงานหลายเฮ็ดให้เอกสารของเราตกหล่น ซึ่งถ้าผู้ใดได้มีการไปติดต่อสปกแบ่งแยกที่ดิน ควรจะไปติดต่อสอบถามอยู่เรื่อยๆเนาะพี่น้อง บ่จั่งซั้นก็สิตกหล่นคือของซุมพวกข้อย หลังจากไปติดต่อแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นก็น่ารัก เพิ่นก็ได้มีการประสานงานให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นเขาก็สิได้ออกมารังวัด แบ่งจัดสรรปันส่วนให้เรียบร้อย เห็นเพิ่นว่าจั่งซั้น หลังจากจัดสรรปันส่วนแล้วแล้วจั่งสิเอาพวกใบสปกนี่มาขึ้นโฉนดอีกต่อไปเนาะพี่น้อง หลายคนก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องโฉนด สำหรับตัวของข้อย ข้อยบ่กังวลหรอก เพราะว่าเขาแบ่งกันเป็นเขต เขตใดเขตนั้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหลังจากแบ่งเป็นเขตเขาก็สิมาร่างวอกร่างวัด เขาก็สิมาออกโฉนดโฉนดเองนั่นแหละ เพราะว่ามันก็เป็นขั้นตอน ของทางรัฐบอกรัฐบาลของเขาเนาะพี่น้อง อันนี้เฮาก็บ่ฮู้กฎกติกาหรือเงื่อนไขของเขา ทางอย่างข้อยนี่ก็มีความเครียดอยู่อย่างหนึ่ง เพราะว่าที่นาที่ไร่มันเป็นนาตาบอดเนาะพี่น้อง เป็นนาตาบอดบ่มีทางเข้า ซึ่งเฮาเองเนี่ยก็ได้มีการพยายามติดต่อสอบถามเกี่ยวกับคนที่อยู่ติดทาง แต่เขาก็บ่ได้ให้คำตอบใดๆกับเฮา ก็มีเพียงรอเวลาเท่านั้นเนาะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งตอนนั้นเป็น สปกก็เว้ากันได้ยากอยู่ เพราะว่าหลายครัวเรือนที่มีการซื้อขายหรือที่มีการจะพยายามให้สิทธิ์กัน ซึ่งโดนปัดตกมาโดยตลอด และก็เป็นช่องทางให้กับคนที่หัวหมอขายแล้วบ่ขาย แต่ผันยามขายแล้วเฮาบ่ซื้อ เฮาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ก็หาว่าใจดอกใจดำ บ่คิดสิช่วยเหลือพี่ช่วยเหลือน้อง แต่หลังจากซื้อมาก็อ้างกฎหมายของ สปกเพื่อที่จะเอาทั้งเงินฟรีแล้วก็ที่ไร่ที่นา ข้อยว่าไปแล้วก็ปวดหัวปวดประสาท อย่างทางรัฐบาล อย่างทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่นมาเปิดโอกาสเฮ็ดโฉนดโฉนดนี่ก็ดีคือกัน เพราะว่าลางคนนี่ก็ต้องการที่จะขายสิทธิ์ขายของเจ้าของออกไป เพราะว่ายังไงแม่นบ่ คือว่าลางคนนี่ได้รับมูลมรดกมาจากพ่อจากแม่เนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ได้ไปมีครอบครัวในต่างถิ่น ก็ไปอยู่ต่างถิ่นกับภรรยา ไปอยู่ต่างถิ่นกับสามี แล้วก็ต้องการเงินทองในการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือการที่เอาเงินเอาทองไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ แปลงนาแปลงไร่อยู่ฝั่งพู้น ก็เลยมาขายพวกที่ไร่ที่นาให้กับพี่กับน้องฝั่งนี้ แต่มันก็เป็นปัญหาเป็นประเด็นมาโดยตลอด เพราะหลังจากที่ขายแล้วก็เหมือนขายบ่ขาด ยามใดมีปัญหาก็เวียนแวะกลับมาเอาเงินเอาทองกับพี่กับน้องคือเก่า โดยอ้างที่ไร่ที่นาเนี่ยล่ะเป็นข้อบังคับพี่บังคับน้องเนาะพี่น้องเอ้ย ว่าไปก็ได้ ปากบ่ได้ไอก็บ่ดัง อย่างว่านั่นล่ะ กฎหมายตัวนี้ออกมาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะส่วงใจ อดทนไว้อีกจักสองปีก็สิสามารถโอนกันได้ ตอนนั้นก็ให้เงินกงเงินก้อนสักก้อนหนึ่ง ค่าเสียเวลอกเวลา เพื่ออิหยัง เพื่อความสบายใจเนาะพี่น้อง ก็เรียกได้ว่าคนที่เสียเงินในการซื้อไร่ซื้อนาก็บ่ต้องวิตกกังวลอีกต่อไปเนาะ